น้องสวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงเด้อค่ะมื้อนี้วันที่ สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเด้อค่ะ มาพามาเบิงพามาเบิง อินทผลัมสีแดงบาฮีใหญ่นะคะ ผู้ใดอยากผู้ใดสนใจค่ะทักมาปุ้ยเบิ่งดูเพิ่นห่อไว้อันนี้มาเปิดเบิงมาเปิดเบิงของเพิ่นจ้ะเพิ่นห่อไว้มีเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีเจ็ดพวงเด้อพี่น้องพุ่น แต่ว่าไม่เขียวอ่อนซ่อนแห้ง อ่อนซ่อนแห้งก็ได้กินหลายกว่าหมู่ ได้กินหลายก็เจ้าของเพิ่นพุ่นล่ะพุ่นเห็นบ่ พุ่นอุ้ยงามงามงาม จ้า
เป็นจั่งใดพี่น้อง อินทผลัมพันธุ์บาฮีใหญ่สีแดง พี่น้องเคยกินบ่จ้ารสชาติก็สิเฟื่อนๆขมๆ คันสีแดงนี่ก็จะกรอบๆหวานๆจักหน่อยหนึ่ง แม่เขียวบอกว่าคันผู้ใดอยากกินทักแชทมาคอมเมนต์มาได้เด้อ แม่เขียวสิส่งให้กินแซ่บๆจ้า เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย สีแดงอ่องตอง เป็นตาแซ่บกรอบๆหอมๆ จากจังหวัดหนองบัวลำภูจ้า